ได้ใช้ก็ได้ต่อยอดส่งบุญกุศลให้แม่ภัยต่อไปนะครับ ไปก่อนเจ๊สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
ไปละ
ครับสวัสดีเฮียสวัสดีครับ
มันอยู่ใน ไปไปไป
ขอบคุณท่านประธานเอครับวันนี้นำทีมงานมาร่วมด้วยช่วยกันเป็นยังไงครับวันนี้ประธานสมองเราสทเอ
โอ้ต้องขอขอบคุณทีมงานเรารักหนองไม้แดงมากเลยนะครับ แล้วก็เราไม่ทิ้งกันนะครับ ที่ว่าให้ความอนุเคราะห์มาช่วยกันขนเตียง กับรพสตนะครับครับขอบคุณครับ ล็อกล้อด้วยนะครับ
ขอผูกเชือกหน่อยครับ ก็ขอขอบคุณครับก็ร่วมด้วยช่วยกัน
อ่ะล็อกแล้วเรียบร้อยแล้ว
นะครับท่านสทแล้วก็ทีมงานเรารังไม่แดงเช่นเคยครับ กิจการงานใดร่วมด้วยช่วยกันสามัคคีสุขพลังครับนี่คุณชนเจ๊สวัสดีจ้านี่
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นกำลังใจ เห็นว่าฝากเรื่องให้ตัดหญ้าต่อด้วย เดี๋ยวประสานให้นะครับประสานต่อจริงนะครับนี่ชุมชนที่น่ารักครับมาที่ไรอบอุ่นตลอดจ้าสวัสดี
ทีมเรารักหนองไม้แดงครับ
เนี่ยเขาบายบายกันเนี่ยไม่ได้
อ่ะรับหัวนะ รับหัวรับหัว
อ่ะ
ขวางขวาง
คุณหมอสวัสดีครับ คุณหมอสวัสดีจ้า ทีมงานร่วมด้วยช่วยกัน
เรียบร้อย แสดงคนหนองไม่แดงสุขภาพดีขึ้น เพราะไม่มีใครใช้เตียงแล้ว อ่า สุขภาพดีขึ้น
ก่อนเตียงไม่มีอะไรไปพอเลย